การใช้งาน YouTube บนสมาร์ทโฟน วิธีลงชื่อเข้าใช้งาน YouTube โดยอีเมล
นี่เธอรู้ไหมฉันคิดอะไรอยู่
จะไปรู้เหรอกำลังนั่งดูคลิปอยู่ดีๆมาถามแบบนี้ใครจะไปเดาถูก
ดูแล้วมันนึกขึ้นได้อะไม่ต้องเดาไม่ต้องเดาจะบอกให้ ฉันอยากทำ YouTube ของตัวเองอะ
ฮะ ทำได้เหรอ
ทำไมต้องตกใจขนาดนี้ด้วยเล่า ใครๆก็ทำกัน
ใครๆที่เธอว่าเนี่ยมันมีแต่เด็กๆนะรุ่นเราไม่มีก็ทำกันหรอก
คิดว่ายากใช่ไหม เพราะว่าเราไม่รู้ เราก็เลยคิดว่ามันยาก แต่ถ้าเรารู้มันก็ไม่ยากไม่ใช่เหรอใช่ไหม
อย่าบอกนะว่าเธอทำเป็น
ใช่สิ อยากเรียนรู้ไหมล่ะฉันจะสอนให้
อยากสิไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยากมาฉันจะสอนให้เริ่มเลยง่ายนิดเดียว พอเราเปิดแอป YouTube ขึ้นมา ถ้าไม่เคยลงชื่อเข้าใช้งานเลยนะ ตรงรูปโปรไฟล์มุมขวาด้านบนจะเป็นวงกลมเปล่าๆ แต่เราสามารถเข้าดู YouTube ได้เหมือนปกติ วิธีลงชื่อเข้าใช้งาน YouTube ทำได้โดยการใช้อีเมล กดไปที่โปรไฟล์รูปคนที่มุมขวาบน กดที่ปุ่มลงชื่อเข้าใช้ ใส่อีเมลและกดถัดไป ใส่รหัสผ่านของอีเมล กดถัดไป จากนั้นกดที่ปุ่มฉันยอมรับ แค่นี้ก็เรียบร้อย และใน YouTube มีวิดีโอหลากหลายมาก เราสามารถค้นหาวิดีโอที่เราอยากดูได้โดยการกดรูปแว่นขยายมุมบนขวา แล้วพิมพ์คำที่เราต้องการค้นหา และกดรูปแว่นขยายที่มุมล่างขวา เพื่อเริ่มค้นหา หรือถ้าไม่มีคำที่อยากค้นหาในใจ สามารถเลือกหมวดหมู่ต่างๆได้จากแถบข้างล่างสัญลักษณ์ YouTube
วิธีลงชื่อเข้าใช้งาน YouTube โดยอีเมล เปิดแอป YouTube ขึ้นมา กดที่โปรไฟล์รูปคนที่มุมบนขวา กดที่ปุ่มลงชื่อเข้าใช้ ใส่อีเมลแล้วกดถัดไป ใส่รหัสผ่านของอีเมล กดถัดไป จากนั้นกดที่ปุ่มฉันยอมรับ ค้นหาวิดีโอที่เราอยากดูได้โดยกดรูปแว่นขยาย แล้วพิมพ์คำที่เราต้องการค้นหา และกดรูปแว่นขยายที่มุมล่างขวาเพื่อเริ่มค้นหา สามารถเลือกหมวดหมู่ต่างๆได้จากแถบข้างล่างสัญลักษณ์ YouTube ได้
เอ๊ะมันก็ไม่ยากนะ ค่อยๆทำไปช้าๆ มันก็ทำได้นี่
ไม่ยากใช่ไหมล่ะก็บอกแล้วว่ามันไม่ยาก ไอ้ที่เราว่ายากเนี่ยก็เพราะเราไม่รู้ไง
แล้วเรื่องเกี่ยวกับ YouTube อ่ะมันมีรายละเอียดยังไง
YouTube เนี่ยมันเน้นเรื่องดูวิดีโอใช่ไหม เดี๋ยวจะสอนเรื่องการดูทุกอย่างใน YouTube ให้ หลังจากที่เราค้นหาวิดีโอที่เราอยากดูได้แล้วลองมาตั้งค่าให้เหมาะกับการใช้งานของเราดู ดูวิดีโอแบบเต็มจอทำได้โดยกดปุ่มสี่เหลี่ยมที่มุมขวาล่างของวิดีโอ วิดีโอของเราจะกลายเป็นจอใหญ่เต็มจอ ถ้าอยากให้กลับมาจอเล็กเหมือนเดิมก็กดที่ปุ่มเดิมซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ตั้งค่าให้วิดีโอเล่นต่อเนื่องอัตโนมัติ ให้สังเกตที่วงกลมที่มีขีด2ขีดข้างใน ถ้าขึ้นสัญลักษณ์นี้แสดงว่าการเล่นวิดีโอต่อเนื่องอัตโนมัติได้ถูกปิดอยู่ คือเมื่อวิดีโอที่เราเลือกเล่นจบลงจะไม่เล่นวิดีโออื่นต่อเนื่อง หากอยากให้เล่นต่อเนื่องอัตโนมัติ ต้องกดที่วงกลมที่มีขีด2ขีดข้างใน ให้กลายเป็นวงกลมที่มีสามเหลี่ยมข้างใน แบบนี้พอจบวิดีโอที่เราเลือกไว้ ก็จะเล่นวิดีโออื่นต่อเนื่องอัตโนมัติเลย การตั้งค่าของวิดีโอที่เล่น โดยการกดปุ่มมุมขวาบน จะมีกล่องหัวข้อขึ้นมา คุณภาพ หมายถึงเราเลือกคุณภาพของวิดีโอที่อยากดูได้ เบื้องต้น YouTube จะตั้งเป็นคุณภาพแนะนำให้ แต่เราเลือกเองได้นะ ยิ่งคุณภาพสูง ภาพจะยิ่งชัด แต่เปลืองอินเทอร์เน็ตมากขึ้นด้วยนะ เล่นวิดีโอซ้ำ ถ้าเรากดปิดไว้วิดีโอจะเล่นรอบเดียว แต่ถ้าเรากดเปิดวิดีโอจะเล่นวนซ้ำไปเรื่อยๆ ความเร็วในการเล่น หมายถึงความเร็วในการเล่นวิดีโอ ซึ่ง YouTube จะตั้งไว้ปกติ แต่เราสามารถตั้งให้เล่นเร็วขึ้น หรือเล่นช้าลงได้ เช่น ถ้าเจอใครในวิดีโอพูดเร็ว เราก็เลือกให้เล่นช้าลงเพื่อให้ฟังทัน หรือถ้าพูดช้าเกินไปก็ปรับให้เร็วขึ้นได้เช่นกัน
ดูวิดีโอแบบเต็มจอโดยกดปุ่มสี่เหลี่ยมที่มุมขวาล่างของวิดีโอ ถ้าอยากให้กลับมาที่จอเล็กเหมือนเดิม ก็กดที่ปุ่มเดิมซ้ำอีกครั้ง ตั้งค่าให้วิดีโอเล่นต่อเนื่องอัตโนมัติ ถ้าขึ้นสัญลักษณ์วงกลมที่มีขีด2ขีดข้างใน แสดงว่าการเล่นวิดีโอต่อเนื่องอัตโนมัติได้ถูกปิด หากอยากให้เล่นต่อเนื่องอัตโนมัติ ต้องกดที่วงกลมที่มีขีด2ขีดข้างใน ให้กลายเป็นวงกลมที่มีสามเหลี่ยมข้างใน ตั้งค่าของวิดีโอที่เล่นโดยการกดปุ่มมุมขวาบน จะมีกล่องหัวข้อขึ้นมา เลือกคุณภาพของวิดีโอที่อยากดูได้ เล่นวิดีโอซ้ำ ถ้าเรากดปิดไว้ วิดีโอจะเล่นรอบเดียว แต่ถ้าเรากดเปิด วิดีโอจะเล่นวนซ้ำเรื่อยๆ ความเร็วในการเล่นสามารถตั้งให้เล่นเร็วขึ้นหรือเล่นช้าลงได้
ไม่เคยรู้เลยว่า YouTube เนี่ยมันทำอะไรได้มากขนาดนี้ ต้องไปสอนแม่บ้านที่บ้านบ้างแล้ว
เออดีสิ วัยอย่างเราเนี่ยนะ ไม่ต้องไปเรียนกับเด็กๆนะ เดี๋ยวเราเรียนไม่ทันใจเขานะทะเลาะกันเปล่าๆเราสอนกันเองวัยเดียวกันอย่างเงี้ยดีที่สุดแล้วค่อยๆเรียนรู้กันไป
จริงด้วยเวลาเด็กๆมันมาสอนเนี่ย
อืม
ไม่รู้เรื่องเลย แต่เธอสอนนี่เข้าใจง่ายนะ
เออ
แล้วเวลาเรามีวิดีโอที่ชอบเนี่ยเราจะโหลดเก็บไว้ได้ไหม
ได้สิโหลดแชร์บันทึกเก็บไว้ได้หมดเลย
วิธีกดติดตามวิดีโอและช่องบน YouTube
วิธีการไม่ยากเพราะมีปุ่มต่างๆไว้ที่ใต้วิดีโออยู่แล้ว ปุ่มแรกรูปกดไลค์เวลาเราชื่นชอบวิดีโอนั้นเราก็กดเพื่อเป็นการให้กำลังใจเจ้าของวิดีโอนั่นเอง ปุ่มถัดมาตรงข้ามกับปุ่มแรกนะ ปุ่มนี้คือการกดว่าไม่ชอบวิดีโอนี้ แต่ถ้าไม่ชอบก็แค่ไม่ต้องดู แค่นั้นก็พอไม่ต้องกดดีที่สุด ปุ่มถัดมาปุ่มแชร์ เอาไว้สำหรับแชร์วิดีโอนี้ไปให้คนอื่น หรือสื่อโซเชียลอื่นของเรา พอกดแล้วจะมีแถบโซเชียลต่างๆที่เราสามารถแชร์ได้ กดและแชร์วิดีโอได้แบบง่ายๆ ลองกดแชร์ เลือกฟีดข่าว Facebook เขียนคำอธิบาย กดโพสต์ได้เลย วิดีโอนี้จะไปโพสต์ใน Facebook ของเราทันที ปุ่มดาวน์โหลด เราจะใช้ปุ่มนี้เพื่อโหลดวิดีโอได้ แต่มีข้อจำกัดคือ เราต้องเป็นสมาชิก YouTube Premium ที่ต้องเสียเงินเท่านั้นถึงจะใช้ได้ ปุ่มสุดท้ายบันทึกเป็นการเก็บวิดีโอที่ชอบไว้ใน playlist ของเรา เวลาอยากดูก็มาเล่นจาก playlist ได้โดยไม่ต้องค้นหาใหม่ วิธีการคือกดที่ปุ่มบันทึก จะมีแถบหัวข้อเด้งขึ้นมา เราสามารถตั้งชื่อหรือหมวดของ playlist ได้ โดยกดเครื่องหมายบวก แล้วตั้งชื่อตามที่ต้องการ รวมถึงเลือกความเป็นส่วนตัวของ playlist ได้ ทั้งส่วนตัว สาธารณะ และไม่เป็นสาธารณะ เมื่อตั้งค่าแล้วให้กดสร้าง เราก็จะได้ playlist ที่มีวิดีโอที่เราบันทึกไว้อยู่ในนั้น เราสามารถสร้าง playlist ได้หลายอัน และถ้าเราชอบวิดีโอหรือ channel ของใคร เราสามารถกดติดตามสีแดงได้ที่มุมขวาใต้วิดีโอ ช่องทั้งหมดที่เราติดตามจะรวมอยู่ในปุ่มติดตามที่อยู่ข้างล่างจอ กดเข้าไปจะเห็นช่องต่างๆที่เราเคยกดติดตามไว้ทั้งหมด
วิธีกดติดตามวิดีโอและช่องบน YouTube ปุ่มกดไลค์ เวลาเราชื่นชอบวิดีโอนั้น เราก็กดเพื่อเป็นการให้กำลังใจเจ้าของวิดีโอ ปุ่มแชร์ เอาไว้สำหรับแชร์วิดีโอนี้ไปให้คนอื่น หรือสื่อโซเชียลอื่นของเรา ปุ่มดาวน์โหลด เราจะใช้ปุ่มนี้เพื่อโหลดวิดีโอได้ แต่เราต้องเป็นสมาชิก YouTube Premium ที่ต้องเสียเงินเท่านั้น ปุ่มบันทึก เป็นการเก็บวิดีโอที่ชอบไว้ในเพลย์ลิสต์ของเรา วิธีการคือ กดเครื่องหมายบวกเพื่อตั้งชื่อ หรือหมวดของเพลย์ลิสต์ได้ เลือกความเป็นส่วนตัวของเพลย์ลิสต์ เราสร้างเพลย์ลิสต์ได้หลายอัน เราสามารถติดตาม channel ที่ชื่นชอบโดยกดติดตามสีแดงที่ใต้วิดีโอมุมขวา ช่องทั้งหมดที่เราติดตามจะรวมอยู่ในปุ่มติดตามที่อยู่ข้างล่างจอ การสร้างช่องและการอัปโหลดวิดีโอบน YouTube
และสุดท้ายที่ฉันจะสอนเนี่ยนะ ก็คือที่ฉันบอกไปตอนแรกอะว่าอยากทำช่อง YouTube ของตัวเอง
แล้วฉันจะทำได้ไหมเนี่ยเล่นยังไม่คล่องเลย
ก็เรียนไปก่อนสิแล้วก็ไปฝึกเอา รู้พื้นฐานแล้วนะ ไม่เข้าใจตรงไหน ก็ค่อยมาถามกันอีก หรือศึกษาค่อยๆศึกษากันไป
ทำเลยดีกว่าไหมทำ
มา
ได้ป่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง เริ่มจากวิธีการเปิดช่องของเราให้กดที่โปรไฟล์ของเรามุมขวาบน จะมีแถบหัวข้อขึ้นมา เลือกช่องของคุณ เปลี่ยนรูปภาพช่องตามความชอบ ตั้งชื่อช่อง และกดสร้างช่อง เท่านี้เราก็จะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง การอัปโหลดวิดีโอลงช่องของเราให้เปิดแอป YouTube ขึ้นมา กดที่รูปบ้าน จะแสดงหน้าแรกของ YouTube เราจากนั้นกดที่เครื่องหมายบวกที่ล่างจอตรงกลาง จะมีแถบหัวข้อเด้งขึ้นมา เลือกที่อัปโหลดวิดีโอ เลือกวิดีโอที่ต้องการอัปโหลด กดถัดไปที่มุมบนขวา จากนั้นพิมพ์รายละเอียดชื่อวิดีโอ เลือกระดับการแชร์ว่าอยากให้เป็นสาธารณะ คือใครก็ค้นหาดูได้ ไม่เป็นสาธารณะ คือเฉพาะคนที่มีลิงก์ถึงจะดูได้หรือส่วนตัวที่เก็บไว้ดูคนเดียว เลือกผู้ชมให้เลือกไม่ วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก จากนั้นกดอัปโหลดวิดีโอด้านล่างจอได้เลย เมื่อวิดีโอของเราโหลดเสร็จ จะไปอยู่ที่คลังวิดีโอ จะอยู่ที่หัวข้อวิดีโอของคุณ ซึ่งในหน้านี้ก็จะมีหัวข้อประวัติการเข้าชม ที่จะเก็บประวัติการดูวิดีโอของเราไว้รวมถึงเพลย์ลิสต์ที่เราได้บันทึกวิดีโอไว้
การสร้างช่องและการอัปโหลดวิดีโอบน YouTube กดที่โปรไฟล์ของเราเลือกช่องของคุณ เปลี่ยนรูปภาพช่อง ตั้งชื่อช่องและกดสร้างช่อง การอัปโหลดวิดีโอลงช่องให้กดที่รูปบ้าน กดที่เครื่องหมายบวกที่ล่างจอตรงกลาง เลือกที่อัปโหลดวิดีโอ เลือกวิดีโอที่ต้องการอัปโหลด กดถัดไป พิมพ์รายละเอียดชื่อวิดีโอ เลือกระดับการแชร์วิดีโอของเรา เลือกผู้ชม ให้เลือกไม่ วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก จากนั้นกดอัปโหลดวิดีโอด้านล่างจอ กดที่ปุ่มล่างขวาคลังวิดีโอ จะเก็บวิดีโอที่อัปโหลดเสร็จอยู่ที่หัวข้อวิดีโอของคุณ ซึ่งในหน้านี้ก็จะมีหัวข้อประวัติการเข้าชม ที่เก็บประวัติการดูวิดีโอของเราไว้ รวมถึงเพลย์ลิสต์ที่เราได้บันทึกวิดีโอไว้
แต่ถ้าเราเกิดทำขั้นตอนบางขั้นตอนผิดพลาด ก็ให้ย้อนกลับไปดูคลิปใหม่แล้วลองทำดูอีกครั้งก็ได้นะคะ หรือเกิดเราทำไม่ได้จริงๆ ก็ถามลูกหลานหรือผู้ที่เขาชำนาญหรือไว้ใจได้เนี่ยให้เขาทำให้ก็ได้ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลย ว่าฉันจะมีช่อง YouTube ของตัวเอง
เห็นไหมไม่ยากใช่ไหมล่ะค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ใช้ไป
มี YouTube ก็ดีนะ แล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไง
เอามีสิทุกอย่างในสื่อออนไลน์เนี่ยนะมันมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียทั้งนั้นแหละข้อดีก็คือให้ความบันเทิงแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีอะไรสนุกสนุกดู แต่ว่ามันก็เปิดโอกาสให้พวกมิจฉาชีพเข้ามาเหมือนกันนะ ก็อย่างเช่นนี่ไงพวกดาราหรือคนดังๆทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีคนติดตามเยอะมากเลยใช่ไหมก็จะมีรายได้มาจาก YouTube เนี่ย พวกมิจฉาชีพเนี่ยก็จะแฝงตัวเข้ามาเพื่อแฮ็กบัญชีใน YouTube ของพวกเขา เพื่อมาเรียกค่าไถ่หรือไม่ก็เอารายได้จากบัญชีพวกเขาไป
น่ากลัวเหมือนกันนะ
ใช่สิ
แล้วเรามีวิธีป้องกันยังไง
ก็อย่างที่บอกไงเราต้องเก็บอีเมลแล้วก็รหัสผ่านของเราให้เป็นความลับ อย่าไปใช้ที่อื่นโดยไม่ได้ล็อกเอาท์แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านบ่อยๆแต่ว่าต้องจำรหัสให้ได้ด้วยนะ
อืม
เออ วันนี้ เราจะต้องเป็น มือใหม่วัยเก๋าที่รู้ทันสื่อดิจิทัลให้ได้นะ
ใช่
เออ
<laughs>